ษคัดลายมือ <sighs> เฮ้ยเซ็งชะมัด โดนลงโทษให้อยู่ตอนเย็นคัดลายมือแบบนี้ มินามิ ครูต้องตักเตือนเธอที่แกล้งอาซึโกะ แต่อาซึโกะแกล้งหนูก่อนนะคะ ครูเห็นว่าเธอเป็นฝ่ายเริ่มทำร้ายเพื่อนก่อนนี่ เธอไม่สำนึกผิด งั้นครูจะลงโทษให้คัดลายมือ ไปเขียนคำว่า หนูจะไม่ทะเลาะกับเพื่อน มาให้เต็ม5 แผ่น หา อย่างนี้หนูก็กลับเย็นนะสิคะ เฮ้ยอยากกลับบ้านจังเลย รีบคัดให้เสร็จดีกว่า โอ้ยเมื่อไหร่จะเสร็จสักที แล้วเราจะได้กลับบ้านไหมเนี่ย ครูไม่ฟังเราพูดบ้างเลย เอาแต่เข้าข้างอาซึโกะ ฮึแค่ยายนั่นร้องไห้ก็ไม่โดนลงโทษแล้ว ครูหลงเชื่อคนเจ้าเล่ห์แบบนั้นได้ไงกัน เกลียดทั้งสองคนที่สุดเลย ใช่ เกลียดที่สุด เมื่อกี้เสียงใครพูดกับเราเนี่ย ใครกัน แต่นอกจากเราที่นี่ก็ไม่มีใครอยู่นี่ อะครูคะ คัดเสร็จหรือยัง กำลังคัดอยู่ค่ะ ขอครูดูหน่อยสิว่าเธอตั้งใจเขียนหรือเปล่า ถ้าเธอสำนึกผิด ครูจะให้กลับบ้าน นี่ค่ะ <gasps> นี่มันอะไร เอ๊ะ ทำไมเขียนแบบนี้ล่ะ มินามิ น่ะ นี่มันอะไรกัน หนูไม่ได้เขียนแบบนี้จริงๆนะคะ จบไปแล้วนะคะ ขอโทษที่ห่างเหินไปนานมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยสบายนะคะ เจ็บคอนะคะ ไอ ก็กว่าจะหายนะคะ นี่ก็เริ่มอาการดีขึ้นแต่ยังไม่หายสนิทนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ คลิปหน้าถ้าอยากให้อ่านผีโรงเรียนญี่ปุ่นตอนอะไรคอมเมนต์ได้เลย ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย